สวัสดีจ้าพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบกับผ้าเข้าสวน สวนแห่งมณีน้ำกันนะคะ ระหว่างที่พี่นั่นมา เจี๊ยบจะพาเบิง วันนี้แม่เจี๊ยบจะพาเบิงวิธีการห่อค่ะพี่น้อง หน่วยซ้ำใดที่เราห่อได้เดี๋ยวแม่เจี๊ยบจะบอกค่ะ เดี๋ยวนะคะ อันนี้แม่เจี๊ยบห่อแล้วแล้วมีจะมีหน่วยรุ่นที่ห่อได้ค่ะพี่น้อง หน่วยซ้ำนี่ห่อได้แล้วค่ะ หน่วยทอเหรียญหาเหรียญสิบค่ะพี่น้อง น้องเห็นไหมคะ เจี๊ยบเก็บไปหลายแล้วค่ะ เก็บเก็บขายไปก็หลายละค่ะแล้วก็มี หน่วยห่อเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้า อืมใส่ได้ห่อ นี่สังเกตได้ค่ะพี่น้อง ฝรั่งมีเจียจะมีหลายรุ่นนะคะพี่น้องจ้า รุ่นนี้ก็ห่อใหม่ค่ะพี่น้อง ก่อนหน้านั้นก็ห่อไว้แล้ว ห่อแล้ว ห่อใหม่ แล้วก็มีรุ่นรองลงมาค่ะพี่น้องจ้า รุ่นนี้ รุ่นนี้ก็ห่อแต่ว่าก็ให้มันใหญ่ไปให้มันแก่ไปเลยนะคะพี่น้อง นี่ก็มีรุ่นที่แก่แล้วค่ะพี่น้องจ๋า รุ่นที่แก่แล้วนะคะ นี่พร้อมเก็บขายแล้วค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งผิวมันค่ะ ไอจะออกเนียนๆแน่ค่ะ บ่ค่อยเป็นเหลี่ยม ไอ้ข้อเบิ้งก็สิกรอกกรอกกรอกค่ะพี่น้อง แล้วก็หน่วยนี้เฮาเฮาเก็บไปแล้วบ่ค่ะ มันก็มาออกมาใหม่เห็นบ่ค่ะพี่น้อง มีหลายรุ่นค่ะพี่น้องฝรั่งแม่เจี๊ยบ เห็นออกหลายรุ่นนะคะ แม่เจี๊ยบสิเน้นย้ำนะคะว่า ต้องตัดแต่งกิ่งค่ะ ทุกอย่างต้องตัดแต่งกิ่งบ่อยๆค่ะพี่น้อง แห้งตัดแห้งแตกนะคะนี่เห็นไหมคะ นี่เขาตัดแล้ว นี่เพิ่นก็พร้อมสิแตกแตกมานี่คือแตกตาแตกออกดอกได้ค่ะพี่น้อง นี่ กิ่งใด กิ่งใดที่มันบ่มีหน่วยเขาก็ตัดถิ่มนะคะพี่น้อง ส่วนว่ากิ่งนี้เขาว่าตอนบ่คะถ้าเขาบ่ตอนเขาก็ตัดออกเลยจ้ะ กรรไกรตัดออกเลย นี่ มันเป็นหน่วยอยู่นี่บ่ค่ะนับขึ้นมาสองขอ เจียวเอาไก่มาเนาะ เดี๋ยวกันนะคะ อ๋อกรรไกรไม่เจียวบ่ได้เอามา นี่ซึ่งว่า ซึ่งมาตัดแล้วค่ะนี่ เจ็บพักให้เบิ่งก่อน มาใส่กรรไกรตัดเห็นไหมคะ หนึ่งขอสองขอนี่ค่ะตัดแล้วนะคะสมมตินะคะสมมติว่าใส่กรรไกรตัดนะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง ฝรั่งแม่เจี๊ยบ พยายาม ตัดบ่อยๆค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่คะพี่น้องนี่ แม่เจี๊ยบจะตัดอะไรนี่ค่ะนี่มันออกหน่วยอยู่นี่มาจ้ะ ขอหนึ่งขอที่สองแม่เจี๊ยบตัดแล้ว ถ้าบ่อยากให้ยากค่ะก็ตัดขอต่อมาก็ได้ค่ะเป็นหน่วยอยู่นี่แล้วก็ตัดขอต่อขึ้นมา เพิ่นเพิ่นพร้อมแท่งแล้วค่ะนี่ แท่งแท่งยอดมาพร้อมดอกแล้วค่ะแบบนี้ ลา การใส่ปุ๋ย ช่วงนี้อากาศร้อน อยู่สวนนี่แม่เจี๊ยบจะเน้นเป็นปุ๋ยคอกค่ะพี่น้องก็มีปุ๋ยเคมีนำแน่แต่ว่าจะเน้นปุ๋ยคอกค่ะ ปุ๋ยคอกแม่เจี๊ยบ เอ่อตามแต่ละพื้นที่อาจจะหาบ่คือกันค่ะพื้นที่แม่เจี๊ยบนี่ จะมีปุ๋ยขี้งัว ขี้งัวแน่ แล้วก็ขี้หมูแน่ค่ะพี่น้องแต่ว่าขอให้เป็น ขี้หมูเก่าขี้งัวเก่าแน่นะคะ ถ้าใส่ไว้เลยมันร้อนต้นไม้เฮามักร้อน เออหน่วยนี้ก็ได้พี่น้องติล่ะ เห็นไหมคะเอาจากใสๆแน่ มีทุกระยะเลยค่ะพี่น้องนี่ให้นะห่ออยู่จะลืมห่อ นี่เจี๊ยบขายเองก็ได้เห็ดแบบได้หลายระยะนะคะ บัดนี้ บัดนี้มีพี่น้องทักมาอีกค่ะว่าสวนแม่เจี๊ยบใส่ปุ๋ยอิหยังแน่ กา แม่เจี๊ยบจะเน้นเป็นสูตรสิบหก สิบหก สิบหกค่ะพี่น้อง สูตรสิบหก สิบหก ใส่เข้าไป ใส่เดือนละสองเทื่อค่ะ เดือนละสองเทื่อ บ่ต้องใส่หลายแต่เน้นใส่บ่อยค่ะพี่น้อง แล้วก็ ช่วง ช่วงที่เราสิเก็บ ผลผลิตเพิ่นทักมาถามอีกค่ะว่า เราต้องงดน้ำบ่จ้ะ เอ่อสวนแม่เจี๊ยบนี่บ่ได้งดเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าฝรั่งแม่เจี๊ยบได้มีทุก ระยะค่ะ ถ้าเรางดระยะที่มันสิออกดอกออกหน่วยมันก็สิร่วงมันขาดน้ำ แต่ว่าบางสวน เพิ่นเฮ็ดเป็น เป็นเอ่อหยังก็ออกออกพร้อมกันนะคะพี่น้องอันนี้เป็นหงเป่าซื้อค่ะ ออกพร้อมกันเพิ่นก็กำหนดระยะได้ คือ ถ้า ถ้าจะเอาหน่วยถ้าพร้อมสิเก็บเพิ่นสิงดน้ำนะคะเพื่อว่าให้ บักสีดามันหวาน บักสีดาขาดน้ำมันสิหวานค่ะ สำหรับสวนใหญ่ๆที่เพิ่นเฮ็ด ออกพร้อมกันนะคะเพิ่นเฮ็ดได้แบบนี้แต่ว่าเราบ่เฮ็ดแบบนั้นค่ะ แต่ละสวนมันก็บ่คือกันนะคะเนาะ นี่หงเป่าสือดกเลยค่ะหงเป่าสือ นี่ดกค่ะดก ช่วงนี้การให้น้ำบ่คะ เอ่อมีเพิ่นทักมาว่าให้น้ำให้น้ำจังไดให้น้ำซ้ำใด ก็สังเกตเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้ฝนตกมันบ่ค่ะ ฝนตกตกแห้งแน่ ตกแห้งบ่ แต่ตกแห้ง เฮาก็มาสังเกตเบิ่งดินเฮาค่ะพี่น้องนี่ สังเกตเบิ่งดินดินข้างล่างมันเปียกไปฮอดบักซีดาเฮาบ่ หรือว่ามันตกเพลินๆถ้าตกเพลินๆเฮาก็ต้องรดน้ำเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้เขาไม่เจ็บเปียกอยู่เด้อค่ะนี่ ฝนบ้านแม่เจี๊ยบตกสองเทื่อถ้าขวดขวดลงไปยังแห้งอยู่แสดงว่าฝน ลงมาถึงพื้นดินเฮาต้องรดน้ำเด้อค่ะการรดน้ำนี่ ถ้าเกิดว่า บักซีดาแห้งหลาย แห้งมากๆเลยค่ะพี่น้อง เราต้องรดบ่อยๆเด้อค่ะพี่น้องรด รดทุกเสาร์เลยค่ะ ทุกเสาร์หรือว่าทุกแลงก็ได้ค่ะเสาร์แลงก็ได้ค่ะเห็นดีแต่จะผู้ใดมีเวลา แต่ว่าอย่าให้มันแห้งแห้งเด้อค่ะฝรั่งบ่มักแห้งเด้อ ฝรั่งมันมัก มันมักน้ำค่ะแต่ว่าก็บ่แม่นน้ำขัง มักน้ำนะคะแต่ว่าบ่แม่นน้ำขังค่ะ พี่น้อง ต้องค่อยๆเฮ็ดไปค่ะพี่น้อง ทุกอย่างมันต้องอยู่กับเอ่อประสบการณ์ค่ะการสังเกตแน่ เฮาเฮาก็ได้แค่เว้าสู่กันฟังทุกอย่างก็ต้องลงมือเฮ็ดเองค่ะพี่น้องจ๋า อืม แม่เจี๊ยบก็ อ่าแนะนำตามประสบการณ์ของสวนแม่เจี๊ยบเองค่ะ นะคะ อันนี้เป็นหงเปาซื้อนะคะพี่น้อง เห็นตัดเห็นแตกได้แม่เจี๊ยบ แนะนำได้เห็นตัดเห็นแตกค่ะ นี่ฝรั่งเพิ่นได้ฝนค่ะพี่น้อง หงเปาซื้อ จับหน่วยดีได้อค่ะ ทุกอย่างหงเปาซื้อเขาต้องบำรุงให้เต็มที่เด้อค่ะพี่น้องอ้อ แม่เจี๊ยบลืมบอกฟัง ไอ้มีน้องผู้หนึงเพิ่นทักมาค่ะพี่น้องว่า หงเปาซื้อนี่มันก็ร่วงดีแท้ อายุเพิ่นกะ บ่ทันถึงปีแล้วก็แต่ว่าต้นต้นเพิ่นน่ะทรงพุ่มเพิ่นได้ขนาดเพิ่นได้ ขนาดนี้อาจจะ เอ่อเอาหน่วยได้ล่ะค่ะแต่ว่ามันก็บำรุงบ่เต็มที่ หงเป่าซื้อนี่เพิ่นกินหลายแล้วค่ะพี่น้องเจี๊ยบบอกเลยว่าหงเป่าซื้อเพิ่นกินหลาย เฮาต้องบำรุงเพิ่นได้หลายกว่ากิมจูสองถึงสามเท่าค่ะพี่น้อง นี่หงเป่าซื้อแม่เจี๊ยบ เริ่มหน่วยดกเนี่ยค่ะ เฮาต้องบำรุงเพิ่นสองถึงสามเท่า ไอ้เพิ่นมักขี้งัวค่ะพี่น้อง เพิ่นมักขี้งัวขี้หมูใส่ไปหลายเลยค่ะ ต้นละครึ่งกระสอบหรือว่ากระสอบหนึ่งเลยค่ะอยู่กับ อยู่กับขนาดของต้นนะคะพี่น้อง อันนี้แม่เจี๊ยบ หญ้าหกเลยนะคะฟังนี่เพราะว่าแม่เจี๊ยบเกี่ยวให้งัวนำ เกี่ยวต้อง ให้มันยาวจักหน่อยค่อยตัดหญ้าให้งัวนี่ก็ตัดแล้วไปหน่อยนึงค่ะ ตัดไปได้ฝั่งนึงเห็นบ่จ๊ะ แต่ว่า แม่เจี๊ยบจะบ่ตัดเกลียนนะคะ แม่เจี๊ยบก็เหลือให้มันคุ้มดินบ้างบ่ได้บ่ได้เฮ็ดให้มันเกลียนค่ะพี่น้องเพราะให้มันคุ้มดินแน่รักษาหน้าดินไว้นำนะคะ ให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ เออ แม่เจี๊ยบจะบอกว่า สวนแม่เจี๊ยบนี่มีมีมดแดง มีมดแดงไอ้มดแดงที่เขาเอามากินไข่มันนะคะพี่น้อง บ่ดีเด้อค่ะพี่น้องแม่เจี๊ยบจะบอกเลยว่าบ่ดีเด้อค่ะ มันนำพาเพลี้ยมาหาเฮาเด้อ แม่เจี๊ยบบ่ได้ฉีดยานี่นี่มันก็ได้มา พยายามอย่าให้มดมาอยู่เด้อค่ะพี่น้อง เพลี้ยมาหาสวนเฮาค่ะบ่ดีค่ะพี่น้อง อ๋อนี่หน่วยนี่กำลัง กำลังเก็บเลยเด้อค่ะพี่น้อง ฝรั่งแม่เจี๊ยบจะพยายามเฮ็ดให้มันออกหลายๆดุนค่ะพี่น้องจ๋า เพื่อว่าเฮาขายเองลูกค้าจะได้มีให้กินตลอดค่ะพี่น้อง ห่อส่วนห่อก็ต้องห่อค่ะพี่น้องจ๋านี่ ต้องห่อ ต้นนี้ ต้นนี้เมื่อวานลูกค้าบุกค่ะ เบิดค่ะ เบิดสวน ของต้นมันออกมันออกพร้อมกันนะคะพี่น้องมันออกหลายพร้อมกัน ออกหน่วย พี่น้องอย่าลืมนะคะพี่น้อง ช่วงนี้ฝนตกเราต้องบำรุงมันเต็มที่แล้วค่ะโดโลไมต์ก็อย่าลืมใส่ด้วยค่ะพี่น้อง โดโลไมต์ไปซื้ออยู่ร้านเกษตรได้ค่ะสอบละประมาณร้อยกว่าบาทนะคะ ทอสอบเกลือเขาเนี่ยเกือบห้าสิบโลอยู่นะคะพี่น้อง ใส่ได้โดนค่ะพี่น้อง โดโลไมต์เอามาหว่านด้วยค่ะนี่ เห็นไหมค่ะขาวๆนี่ นี่แม่เจี๊ยบจะหว่านนี่ แม่เจี๊ยบจะหว่านแต่ว่าฝนตกใส่เพิ่นก็ได้ละลายง่ายค่ะ ระหว่างที่เฮาฝนบ่ตกเฮาต้องเฮาเบิ่งเบิ่งสภาพอากาศค่ะพี่น้องมื้อใดฝนมันตกฝนสิตกคาดว่าฝนสิตกพายุสิเข้า หว่านเลยค่ะพี่น้องหว่านเลย อันนี้หงเปาซื้อแล้วค่ะพี่น้องจ๋านี่ก็หงเปาซื้อพี่น้อง ไอ้ ต้นประมาณปีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้ไปเบิ่งหงเปาซื้ออีกฝั่งหนึ่งนะคะเนาะแม่เจี๊ยบปลูกไว้อีกสองฝั่ง ตามกันเลยจ้า นี่ก็หงเปาซื้อค่ะพี่น้องจ๋า หงเปาซื้อแม่เจี๊ยบจ้ะอายุประมาณปีหนึ่งค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เห็นไหมคะติดหน่วยดีได้ค่ะพี่น้อง มีเจี๊ยบต้องมาตัดออกนะคะแบบนี้ ตัดยอดออกเพื่อให้เพิ่นแตกหลายๆค่ะพี่น้อง นี่เริ่มจับแล้วค่ะ นี่ก็จับแล้วค่ะ ไอ้แม่เจี๊ยบจะเน้นมาตัดแต่งกิ่งบ่อยๆนะคะพี่น้อง ตัดแต่งกิ่งบ่อยๆกิ่งเพิ่นจะเป็นผุ่มจ้ะพี่น้อง ผุ่มแล้วก็แห่นผุ่มหลายหน่วยก็หลายค่ะพี่น้องจ๋า เห็นไหมค่ะสังเกตเบิ่ง ผุ่มใหญ่นะคะพี่น้องแม่เจี๊ยบจะเน้นผุ่มตัวน้อยๆเลย ออกหน่วยเฮ็ดถิ่มนะคะเอาไว้หน่วยเดียว อึ๊บ วันนี้ก็มาตัดตัดออกแล้วพี่น้องนับนับด้วยค่ะ หนึ่งสองตัดด้วยค่ะพี่น้อง จะเมื่อไม่เจี๊ยบตัดอ่ะเนาะตัดด้วยค่ะตัดเลยมันจะแตกออกไหมนะคะพี่นี่ พอตัดปุ๊บมันจะแตกออกอีก เห็นไหมคะพี่น้อง ดกเลยค่ะพี่น้อง เอ่อ แม่เจี๊ยบก็อยากแนะนำอีกเทื่อนึงเนาะ ไอ้ก่อนเราสิเลือกต้นพันธุ์นะคะพี่น้อง ก่อนเราสิซื้อกิ่งเราไปหา ต้นพันธุ์จากแหล่งที่เชื่อถือได้เลยค่ะพี่น้อง เราจั่งสิบ่เสียเวลาค่ะ แล้วก็ เบิ่ง เบิ่งสวนที่มันดกค่ะพี่น้อง ถ้าสวนดก เอ่อ หน่วยก็สิดกนำก้นค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นอีกแบบข้อหนึ่ง ถ้าไอ้ถ้าสวนดก บักสีดาก็ดกค่ะพี่น้อง ศึกษาดีๆก่อนนะคะเราจั่งปลูกเด้อแม่เจี๊ยบแนะนำมันส่ำนี้ล่ะค่ะ เอ้า นี่กำลังออกหน่วยค่ะ ผู้ใดอยากมาเที่ยวหาแม่เจี๊ยบก็มาหาได้เด้อค่ะพี่น้องแม่เจี๊ยบก็อยู่จังหวัดอุบลค่ะ จังหวัดอุบล เอ่ออยู่เขตอยู่พิบูลค่ะ แต่ว่าก็อยู่ไกลพัทยาหน่อยล่ะค่ะ ไอ้ พิกัดก็อยู่ใกล้ๆพัทยาหน่อยเนาะค่ะเนาะผู้ใดมาหาก็โทรมาก่อนเด้อค่ะศูนย์ แปด เก้า สอง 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 สี่ สาม หนึ่ง เก้าเด้อจ้า เอ่อถ้าผู้ใดอยากมาหาพี่อนันต์ก็สิงหากันยาประมาณ ปลายๆเดือนตุลาแล้วค่ะพี่อนันต์ก็กลับมาแล้ว อ่าสำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อ่ะบ๊ายบายสวัสดีเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามช่องไอ้สวนแห่งมณีของเฮาค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า